สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in the Trying to the Something Wrong กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม Q&A ที่ได้ถามกันไปในคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ตอนนี้ 10,000 Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็อยู่ด้วยกันคอยดูคลิปคอยกดไลค์กดแชร์ให้กันตลอดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆจริงๆนะครับ ถ้าแบบไม่มีคนดูพี่ก็คงแบบไม่มีมาถึง 10,000 sub ได้นะครับเพื่อนๆต้องขอบคุณจริงๆครับ โอเคครับ วันนี้พี่ก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะครับ ซึ่งพี่จะตอบคำถามแบบคำถามอันไหนที่แบบคล้ายๆกันอะไรเงี้ย พี่ก็จะเลือกตอบแค่บางคำถามครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับ มีตั้ง 156 คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆซึ่งให้พี่ตอบหมดมันก็คงจะนานมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นพี่จะเลือกตอบคำถามที่แบบอันไหนถามแล้วอะไรเงี้ย พี่ก็จะไม่ได้ตอบนะครับ โอเค ก่อนอื่นมาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตถาม Q&A เล็กน้อยนะคะ พี่มาเล่น mlbb เพราะอะไร ที่มาเล่นเกมนี้นะครับ เพราะว่าแบบช่วงนั้นพี่เล่นมิวครับ เล่นเกม Mu Origin แล้วแบบ มันรู้สึกว่าแบบเริ่มเบื่อขึ้นมาแล้วอะแล้วตอนนั้นมีเกมแบบ MOBA เพิ่ง port ลงมือถือใช่ไหม เป็นแนวแบบตีป้อมอะไรเงี้ย เกมในตีป้อมในมือถือมันก็ยังไม่ค่อยมีนะครับช่วงนั้นROV ก็ยังไม่เปิดนะครับ จะเป็นเกม Mobile Legends ที่เปิดมาก่อนนะครับ แล้วพี่ก็เลยแบบ เฮ้ยเกมนี้มันน่าเล่น พี่ก็เลยมาเล่นเกมนี้นะครับ แรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของพี่คืออะไร แรงบันดาลใจในการทำ YouTube เหรอครับ ตอนแรกอะพี่คิดว่าแบบ เอ้ยในเกมเนี้ยทำไมแบบเวลาเราเล่นต่อให้แบบเป็น rank เทพสงครามก็จริง แต่ว่าการเดินเกมหรือการอะไรเงี้ยมันดูแบบ ดูเหมือนคนเล่นไม่เป็นอะถ้าเทียบกับ ROV นะ ROV ถึงจะเป็นแบบ rank ROV น่าจะ rank Diamond ป่ะที่เทียบกับ rank Epic อะแต่ว่าเขาจะเล่นแบบเป็นตำแหน่งเป็นกันเป็นงานกันมากกว่าเกม Mobile Legends นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าแบบเราทำคลิปสอนอะไรเงี้ยออกมา ก็อาจจะทำให้สังคมเกมมันดีขึ้น อาจจะทำให้แบบคนที่เล่นคนที่ยังไม่ค่อยรู้ว่าแบบตัวเนี้ยควรทำอะไรหรือว่าควรเล่นเลนไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบสังคมเกมมันดีขึ้น แล้วอาจจะทำให้แบบคนมาเล่นเกมนี้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ พี่ก็เลยแบบอยากลองทำ YouTube ดูว่าแบบเผื่อจะมีคนมาสนใจเกมนี้มากขึ้น แล้วก็แบบเผื่อคนที่เล่นอยู่แล้วจะได้แบบรู้ข้อมูลมากขึ้นอะไรเงี้ย สังคมเกมของเรามันจะได้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้พี่ทำอาชีพอะไรอยู่เหรอคะ ตอนนี้พี่ทำอาชีพก็ ทำนาครับทำสวนทำไร่ทำนาปกติแล้วพี่เป็นลูกชาวนานะครับ ก็อยู่ต่างจังหวัดก็ถ้าถึงหน้าทำนาก็จะทำนาปลูกข้าวอะไรเงี้ยครับ โอ้โฮอันนี้เยอะมากเลย Q&A 9 คำถาม 1 พี่ชื่ออะไร พี่มีแฟนหรือยัง พี่ชอบเล่นเกมแนวอะไร พี่เป็นคนที่ไหน อยู่จังหวัดอะไร พี่ชอบนักร้องหรือเพลงแนวไหนครับ อันนี้แบบหลายคำถามมาก โอเคครับผม พี่เห็นคนถามชื่อพี่มาเยอะมากแล้วครับ พี่ชื่อฉายนะครับผม พี่ชื่อฉายอายุ 24 ปีนะครับ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นคนไทยนะครับ ไม่ใช่คนลาวนะครับ พี่ชอบเล่นเกมแนวอะไรก็ส่วนมากถ้าเอาตามความจริงที่พี่ชอบอะพี่ไม่ได้ชอบแนวบู๊อะไรเงี้ยเลย พี่ชอบเกมแบบเกมการ์ดอะแบบวางแผนการรบอะไรเงี้ยหรือว่าเกมแบบทำฟาร์มเงี้ยแบบปลูกผักทำสวนอะไรเงี้ยพี่ชอบเกมแนวนั้นมากกว่าแบบเล่นชิลๆอะไรเงี้ยนะครับจริงๆพี่ไม่ค่อยชอบเกมแนวบู๊แบบต่อสู้กันอะไรเท่าไหร่นะครับ <laughs> อาจจะดูแบบดูแปลกใช่ไหม <laughs> พี่ชอบนักร้องหรือเพลงแนวไหนครับ นักร้องเหรอครับ ถ้าเป็นนักร้องพี่ชอบ Lil X กับ One Mil ครับ เป็นแนวแบบแรปนะครับ พี่ชอบกินอะไร พี่ชอบกินโค้กครับ คือทุกวันเนี้ยพี่จะกินโค้กแทนน้ำเปล่าเลยนะครับ ก็คือแทบไม่ได้กินน้ำเปล่าเลย ส่วนมากจะกินแต่โค้กเลยนะครับทำไมต้องตั้งชื่อช่องว่า SAY72 ครับ SAY72 ก็คือ Say นี่เป็นชื่อ clan ของพี่นะครับตอนพี่ตั้งขึ้นมาปุ๊บ ก็แบบประมาณแบบ Say Hi สวัสดีอะไรเงี้ย แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะครับ ส่วนเลข 72 เนี่ย มันจะเป็นการที่แบบเมื่อก่อนอ่ะ พี่จะเล่นเกมเนี้ยแบบตอนอยู่กรุงเทพนะ พี่จะเล่นแบบ 3 วันอะไรเงี้ยเลย คือแบบ 72 ชั่วโมงอะไรเงี้ย พี่ก็เลยคิดว่าเอามาตั้งเป็นชื่อดีกว่านะครับ ประมาณแบบเล่นเกมติดต่อกัน 72 ชั่วโมงอะไรเนี่ยครับเป็นที่มาของชื่อ SAY72 นะครับ พี่ชอบทำอะไรมากสุดในชีวิตประจำวันครับ ก็เล่นเกมครับเล่นเกมดูหนังฟังเพลงทำอะไรเรื่อยเปื่อยแหละครับ ถ้าแบบไม่ได้มีงานทำนะ ถ้าแบบช่วงไหนแบบต้องทำสวนอะไรเงี้ยก็ต้องไปทำสวนทำไร่ทำนาอะไรเนี่ยครับ พี่ชอบสีอะไรมากที่สุด พี่กรุ๊ปเลือดอะไร โอ้พี่ชอบสีลับสีที่พี่ชอบมากที่สุดก็คือสีฟ้านะครับ เพราะว่าพี่คิดว่าแบบมันดูสว่างแล้วก็สวยดีนะครับส่วนกรุ๊ปเลือดอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ คือพี่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยสนใจเรื่องตัวเองเท่าไหร่ครับ แบบบางทีแบบกรุ๊ปเลือดอะไรราศีอะไรพี่ยังไม่รู้เลยนะครับ <laughs> พี่จะ stream อีกเมื่อไหร่ครับ พี่กับแฟนใครจีบใครก่อนแล้วรู้จักกันได้ไงครับ พี่จะ stream เมื่อไหร่เหรอครับ ก็น่าจะแบบวันไหนที่แบบพี่ออกไปสวนออกไปทำงานข้างนอกหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็แบบจะไม่มีเวลาทำคลิปพี่ก็จะ stream ตอนนั้นแหละครับถ้าแบบพี่ว่างๆอยู่อย่างช่วงนี้พี่ว่างพี่ก็จะทำคลิปมากกว่านะครับ เพราะพี่คิดว่าเราทำคลิปอ่ะมันแบบให้ความรู้เพื่อนๆได้มากกว่าการที่แบบเรา stream นะครับ พี่กับแฟนใครจีบใครก่อนแล้วรู้จักกันได้ไงครับอันนี้น่าจะแบบจีบกันทั้งคู่หรือเปล่าครับ แบบไม่ได้มีใครแบบจีบใครแบบก่อนอะไรเงี้ย น่าจะแบบคุยกันไปสักพักแล้วก็แบบเริ่มชอบกันแล้วก็เริ่มคุยกันทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยครับ รู้จักกันได้ไงก็คือช่วงนั้นแบบแฟนพี่ไปโพสต์หาเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย แล้วพี่ก็ไปคอมเมนต์ว่าแบบเดี๋ยวผมแบกเองครับ ผมหน้าหมีมากอะไรเงี้ยแล้วแฟนพี่ก็ขำเว้ยแบบประมาณแบบเอ้ยคนอะไรว่ามาเม้นตอบแบบนี้แล้วก็เล่นเกมด้วยกันช่วงนึงครับ แล้วหลังจากนั้นก็แบบเริ่มคุยกันเริ่มอะไรกันเงี้ยครับ ตอนนี้ที่คุยกันมาก็น่าจะประมาณเกือบ2ปีแล้วนะครับ ที่คบกันมานะครับ พี่กับแฟนพี่นะครับ ยินดีกับ10,000 sub แล้วน้ำตาจะไหลอยู่กันมาจนถึงวันนี้เย่เย่เย่โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้นะ อยากให้เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ มาเข้าเรื่องเลยละกัน แท้งกับ mage ขอ2ตัวที่จะไต่ rank แบบตัวตายตัวแทนของคุณคือตัวไหน เผื่อเราจะเอาไปต่อยอด ถ้าเป็นแท้งนะครับ พี่จะนับแท้งเนี่ยเป็น support นะครับก็คือจะเป็นตำแหน่ง support นะครับ ถ้าเป็นแท้งที่แบบเราเน้นกันแบบพวกนักยิงหรือว่ากัน mage ที่เป็นตัวแบกของฝั่งเรา พี่แนะนำให้เป็นไทเกียวอาไคอะไรเงี้ยหรือว่าที่เล่นง่ายหน่อยก็จะเป็นไฮลอสนะครับ หรือว่าถ้าฝั่งเราอะเล่นแบบ assassin เนี้ยก็จะเป็นคูฟ่าได้นะครับเอาคูฟ่าไปเป็นแท้งเพื่อเล่นคู่กับ assassin hyper ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น support ที่เอามาแท้งก็จะเป็นมาทิลดานะครับ หรือลาฟาเอลอะไรเงี้ยนะครับมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ส่วนมากที่พี่หยิบแท้งนะพี่จะหยิบเป็นแนว support มากกว่านะครับ จะเป็นมาทิลดาหรือว่าลาฟาเอลอะไรเงี้ย ถ้าแบบแท้งเลยก็จะเป็นอาไคอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบมันทำลายจังหวะของอีกฝั่งได้นะครับอาไคก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่อนข้างดีนะครับ ส่วน mage ที่พี่ชอบใช้มากที่สุดใน rank ก็คือคากุระนะครับ มันเป็นตัวที่แบบเอาตัวรอดได้ แล้วก็มี damage หนักนะครับ สามารถเช็คป่าเช็คอะไรได้ คือแบบมันทำได้หลายอย่างนะครับเพื่อนๆ พี่ก็แนะนำให้แบบลองเล่นคากุระดูครับ แล้วแบบเราจะแต่งไต่ rank ได้ไกลมากครับจะแต่ง rank อะไรล่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ มาดูคลิปคุณแล้วเราเข้าใจเกมมากขึ้น คนเราถนัดฮีโร่ต่างกัน หวังว่าวันหนึ่งเราจะเล่นแฟนนีได้ แฟนนีนี่ต้องฝึกอยู่ระดับหนึ่งเลยครับ ระดับเยอะเลยแหละ <laughs> ต้องขยันฝึกนะครับ ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นแฟนนีให้เก่งๆ พี่แนะนำว่าให้ฝึกทุกวันเลยครับ อย่างน้อยวันละ 5 ตา หรือถ้าเราเริ่มเล่นใหม่อ่ะวันน้อยวันละ 10 ตาเลยครับไม่ใช่วันน้อยดิ อย่างน้อยวันละ 10 ตาเลย พูดผิดพูดถูกใหม่แล้ว <laughs> Q&A พี่เป็นคนที่ไหนแล้วถ้ามาอยู่ไทยพี่มาอยู่เพราะอะไร พี่เป็นคนไทยครับผม <laughs> อยู่ไทยมาตั้งแต่เกิดนะครับ <laughs> พี่เอาหน้าขึ้นกล้องเวลาเล่นเกมสักครั้งได้ไหม และทำไมพี่ไม่หาคอนเทนต์อย่างอื่นบ้าง ไม่ได้เบื่อที่พี่เล่นนะ แต่พี่สามารถหาคอนเทนต์ที่ทุกคนอาจจะอยากดูหรือชอบช่องพี่มากกว่านี้ก็ได้ ย้ำไม่ได้เบื่อ หาคอนเทนต์ที่ออกของกวนๆด้วยนะ พี่น่าจะสนุก จริงๆ พี่ก็อยากทำคอนเทนต์นะครับ แต่ว่ามีคนที่แบบขอฮีโร่ให้พี่สอนตัวนั้นตัวนี้มาเยอะมากเลยนะครับ แล้วแบบพี่คิดว่าแบบพี่อยากทำฮีโร่ให้มันครบก่อนนะครับ พอทำฮีโร่ครบปุ๊บเราค่อยมาสายคอนเทนต์อะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบจะออกของเกรียนหรือว่าแบบจะแบบป่วนอีกฝั่งอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็ไว้อีกทีหลังนะครับ แต่ก่อนอื่นพี่อยากทำคลิปให้แบบมันครบทุกตัวละครอยากสอนให้แบบครบทุกตัวละครก่อนนะครับ พี่ชอบอาหารอะไรมากที่สุดแล้วเมื่อไหร่พี่จะหน้ากี่ sub อะครับ หน้ากี่ sub นี่หมายถึงเปิดหน้าตอนกี่ sub ใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วอะเรื่องเปิดหน้าเนี่ยพี่อยากจะบอกไว้เลยนะว่า พี่เป็นคนที่แบบหน้าตาก็ไม่ได้ดีนะครับ พี่กลัวว่าแบบเปิดหน้าไปปุ๊บเพื่อนๆอาจจะแบบเปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยคนนี้ใครวะอะไรเงี้ยเพราะปกติผมทำคลิปไป ผมไม่ได้เปิดหน้าใช่ไหมก็แบบเพื่อนๆอาจจะได้ยินแต่เสียงเราก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบคุ้นชินกับเสียงอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเปิดหน้าไปมันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยพี่เลยคิดว่าทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งพี่ก็คงเปิดหน้าแหละครับ จริงๆหน้าพี่ก็แบบมีในบางคลิปนะที่แบบพี่ไม่ได้เปลี่ยนรูปนะครับก็จะแบบมีรูปหน้าพี่อยู่อะไรเงี้ยหรือว่าแบบถ้าใครอยากเห็นก็เข้าไปส่องใน ID หลักพี่ได้นะครับ ID ที่ชื่อ SAY72 นะครับ Q&A อายุของพี่ เมื่อพี่คิดจะไม่ทำ YouTube พี่จะทำอะไร โอ้โห อันนี้แบบหลายข้อมาก ซึ่งพี่ตอบไปค่อนข้างหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าพี่ไม่ทำ YouTube นะครับ พี่ก็ ไม่รู้สิ พี่คิดว่าพี่จะทำ YouTube ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าว่างพี่ก็จะทำ YouTube นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรอย่างอื่นที่แบบมันแบบเราจำเป็นต้องทำจริงๆ เราก็ต้องไปทำส่วนนั้นก่อนนะครับ พี่อยากทำอะไรที่สุดในชีวิตนี้บ้างครับ แล้วทำไมพี่ถึงมา stream เกม Mobile Legends ได้ครับ อยากทำอะไรที่สุดในชีวิตเหรอ พี่ก็อยากแบบมาเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละครับ จริงๆนะมันเป็นค่อนข้างเป็นความฝันของพี่เลยนะครับ แบบพี่ชอบดูพวกเขาแบบ cast เกมอะไรเงี้ย ดูแล้วมันสนุกพี่ก็เลยอยากแบบอยากลองทำดูว่าแบบเราทำออกมามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรงี้นะครับ พี่ก็เลยแบบมาทำ YouTube นี่แหละครับ มาม่ากับไวไวชอบอันไหนมากกว่า นี่แหละคำถาม โอ้โห LM LM ถามพี่แบบนี้เลยเหรอ คือ LM รู้หมดแล้วไง LM อยู่ใน stream ตลอด <laughs> ก็ชอบกินมาม่าครับผม นอกจากชูมีตัวละครใน mlbb ตัวไหนที่พี่ชอบอีกเหรอคะ นอกจากชูเหรอครับ จริงๆ ตัวละครที่พี่ชอบในเกมเนี้ย ตัวที่ชอบที่สุดก็คือแฟนนีนะครับส่วนตัวที่รองลงมาก็จะเป็นนาน่านะครับจริงๆ พี่ชอบนาน่ามากเลยนะ เมื่อก่อนพี่ main นาน่าเลยครับ ตอนนาน่ายังไม่ปรับ skill เป็นแบบนี้นะ ซึ่งเมื่อก่อนนาน่าจะค่อนข้างเก่งเลยนะครับต่อรองมาก็จะเป็นพวกชูกุชิออนลานอะไรเงี้ยนะครับ ตัวที่พี่ชอบนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอ้อันนี้ยาวเลย อันนี้น่าจะค่อนข้างมีสาระนะครับ คิดว่าในอนาคต ML เอ้ย ไม่ใช่ ml ดิ อันนี้มัน MBLL มีโอกาสจะบูมในประเทศไทยไหมครับ โดยส่วนตัวผมว่าเทคนิคการเล่นเกมนี้ดูจริงจังกว่าเกม 5v5 บางเกมอีกนะครับ ไม่ได้อยากพาดพิงเลย <laughs> คิดว่าเกมนี้จะบูมในไทยหรือเปล่า พี่คิดว่า น่าจะบูมโอกาสบูมยากแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมันเข้าสู่ช่วงปีที่ 5 ปีที่ 6 ของเกมแล้วนะครับ มันจะถ้าแบบจะเป็นเกมที่บูมก็น่าจะเป็นเกมอื่นมากกว่านะครับ ที่แบบที่จะบูมนะ เพราะตอนนี้ที่บูมในไทยที่เป็นแนว MOBA ก็จะเป็น ROV ใช่ไหม แต่ว่า ROV เนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มแบบ drop ๆลงมาบ้างแล้วครับ ซึ่งเกมแนวนี้มันก็เริ่มแบบ drop ลงมาบ้าง แต่ก็มีการแข่งขันที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่คิดว่า MLBB ถ้ามีสปอนเซอร์ในไทยก็มีโอกาสบูมได้นะครับราคาข้าวสารที่เกี่ยวขายทางบ้านพี่ยังโอเคอยู่ไหม ทางผมขาดทุนยับยับราคาปุ๋ยขึ้นเป็นพัน บ้านพี่ไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้นครับทำแค่แบบแค่พอกินนะครับ ทำแค่ไม่ได้ปลูกขายครับปลูกไว้กินเฉยๆนะ สถานการณ์ตอนนี้พี่ว่าพวกเราจะรอดถึงกลางปีไหมครับ แพงไปซะทุกอย่างน้ำมันก็ขึ้นไม่ยอมลง หมูกิโล200บวกอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมือง พอก่อนดีกว่าเดี๋ยวคำถามมันจะนอกประเด็นขึ้นเรื่อยๆพยายามต่อไปนะครับ SAY72 ขอบคุณครับผม พี่คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้มันแบบ มันก็ค่อนข้างแย่อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็ทำไงได้ล่ะเราก็ไม่มีที่ไปเราก็ต้องแบบพยายามต่อไปนะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆสู้ๆครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นคำถามที่พี่ตอบไปแล้วนะครับ พี่ใช้มือถือรุ่นอะไรครับ พี่ใช้ Xiaomi 10T Pro นะครับ น้องฉายเคยเป็นนักกีฬา e-sport มาก่อนหรือเปล่า ทำไมเล่นเก่งจัง ผมไม่เคยเป็นนักกีฬา e-sport มาก่อนนะครับจริงๆเกม MOBA ที่เล่นอ่ะก็จะมีฮอนอะไรเงี้ยแต่เล่นน้อยมากครับ แทบจะนับแมตช์ได้อ่ะไม่ถึง 10 แมตช์นะครับที่เคยเล่นในแบบในคอมใน PC เมื่อก่อนนะครับ เพิ่งมาเล่นแบบหนักๆช่วงแบบเล่น Mobile Legends นี่แหละครับ เมื่อไหร่จะ stream โชว์หน้าตาบ้าง อันนี้ก็ขอเอาไว้ก่อนนะครับ อยากให้ stream ผ่านเฟซตอนนี้ทำเพจไว้ให้ติดตามหรือยัง มีเพจอยู่ใน Facebook อยู่นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เข้าไปกดติดตามได้ครับ ชื่อเพจว่า SAY72 เหมือนชื่อช่อง YouTube นี่แหละครับ แต่ว่าพี่ยังไม่ค่อยได้อัพคลิปในเพจนะ ตอนนี้แบบเน้นมาทาง YouTube ก่อนนะครับ เคยแข่งทัวร์นาเมนต์ไหมคะ แล้วทำไมถึงชอบเล่น MBL คะ จริงๆก็เคยแข่งอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทัวร์ใหญ่นะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์แบบเล็กๆ ที่แบบไม่ใช่เป็นทัวร์นาเมนต์แบบระดับประเทศเงินรางวัลเป็นแสนอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับแค่แบบทัวร์เล็กๆนะครับ ตอนพี่เล่น Fanny ตอนแรกโหนได้กี่เส้นครับ เส้นเดียวเลยครับ <laughs> ตอนเล่น Fanny ตอนแรกโอ้โหนานมากนะน่าจะประมาณ5ปีที่แล้วเลยนะครับช่วงที่แบบเป็นตัวละครที่พี่ซื้อตัวแรกเลยนะครับ Fanny แล้วพี่ก็แบบเอามาเล่นแบบโหนปุ๊บโหนโดนทีนึงแล้วก็ ulti แล้วก็กด skill 1ฟันอะไรเงี้ยเลยนะครับคือแบบไม่ได้โหน2 3 4 5เส้นนะครับโหนเส้นเดียวเลยนะครับบางทีก็ไม่โหนด้วยซ้ำครับออกรองเท้าแล้วก็วิ่งไปตีใกล้ๆเลยครับพี่ชอบสัตว์อะไรมากที่สุดครับผมขอถามแค่นี้ครับน่าจะเป็นแมวนะครับแมวมันน่ารักไงพี่ก็ชอบอยู่นะครับ ฮีโร่แต่ละตัวที่พี่จะเล่นให้เก่งพี่ใช้เวลานานแค่ไหนครับ แต่ละตัวเนี่ยมันก็แบบถ้าเป็นพวกเล่นยากๆหน่อยเนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าแบบเป็นตัวปกติอะไรเงี้ยก็ไม่นานครับเล่นแค่แบบ 4-5 ตาเราก็เข้าใจ skill แล้วก็สามารถนำไปใช้ในทางที่แบบที่มันควรจะแบบเป็นตำแหน่งนี้ควรจะทำแบบนี้ skill แบบนี้อะไรก็ได้แล้วนะครับคือแบบตัวที่เล่นยากจริงๆอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับอย่างหลิงแฟนนีกุชิออนอะไรเงี้ยถึงเรียกว่าเล่นยากครับนอกจากนั้นก็มันไม่ค่อยมีตัวเล่นยากเท่าไหร่แล้วนะครับ เปิดหน้าหน่อยครับพี่ถ้าเปิดไม่ได้บอกหน่อยว่าเดือนนึงได้ตังค์เท่าไหร่ อันนี้พี่จะขอบอกก่อนนะครับว่าการเปิดเผยรายได้ของ YouTube เนี่ยมันเป็นกฎของ YouTube นะครับเราจะเปิดเผยรายได้โดยตรงไม่ได้นะครับแต่พี่สามารถบอกแบบคร่าวๆได้นะครับคือตั้งแต่พี่ทำ YouTube มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยรายได้ของพี่รวมทุกเดือนเลยนะไม่ใช่แค่เดือนเดียวนะก็คือรวมตั้งแต่พี่เปิดช่องมาแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ถึง 5,000 นะครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้พี่บอกเลยครับบอกไว้ก่อนนะครับก็คือที่พี่ทำเนี่ยก็คือพี่อยากทำนะครับอยากแบบให้สังคมเกมมันดีขึ้นนะครับไม่เกี่ยวกับรายได้เลยครับเพราะว่ารายได้ของเรามันไม่ได้รายได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับคือแบบออกไปทางน้อยเลยแหละแต่ว่าเราทำด้วยในสิ่งที่เราแบบเราอยากทำนะครับเพื่อนๆ พี่ skin ใหม่ Fanny ใกล้มาแล้วพี่เติมเพชรรอเลยครับพี่ทำคลิปสุ่มให้ดูด้วยโอ้โหอันนี้พี่อยากจะบอกมากเลยนะครับว่าแบบ ช็อตจัดๆครับพี่ไม่รู้ว่าแบบพี่จะได้เติม Fanny ตัวนี้หรือเปล่านะจริงๆพี่ก็อยากเติมมากๆเลยครับเพราะมันน่าจะแบบเอามาขายในช่วงเวลาจำกัดเวลานะครับก็คือถ้าหมดกิจกรรมไปแล้วเราก็ไม่สามารถซื้อได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ต้องรอดูงบก่อนครับน้องๆยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ กุ้งกิ้งถามมาพี่มีแผนจะเปิดหน้า stream ไหมคะโอ้โหแผนที่จะเปิดหน้านี่ก็เอาไว้ก่อนเลยครับคือไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนครับน่าจะนานอีกอยู่นะครับถึงจะแบบจะเปิดหน้านะครับ พี่มีแฟนหรือยังครับถ้ามีแล้วทำไมไม่ทำคลิปกับแฟนล่ะครับ พี่มีแฟนแล้วครับแล้วก็ไอ้เรื่องทำคลิปกับแฟนนี่ก็คือจริงๆคลิปเนี้ยพี่อยากให้แฟนพี่มาเป็นคนถามแล้วพี่ก็จะตอบนะครับให้แฟนพี่อ่านคำถามแล้วก็ตอบนะครับแต่ว่าแฟนพี่ยังอายอยู่นะครับ ก็ไว้รอในอนาคตครับก็คงได้ทำคลิปด้วยกันอยู่แล้วแหละครับ ไว้รอแฟนพี่หายอายก่อนนะครับหายเขินก่อน <laughs> damage hybrid คืออะไรเหรอครับพี่ damage hybrid ก็คือ damage เวทผสมกายภาพผสม true damage อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็น damage ผสมนะครับซึ่งจะไม่ใช่กายภาพล้วนไม่ใช่เวทล้วนนะครับ มันจะเป็น damage สายผสมนะครับก็จะเรียกว่า damage hybrid นะครับสมมติแบบพวกเอสเมอร์อะไรเงี้ยเอสเมอร์ที่แบบใช้ skill ไปมันจะมีทั้ง damage เวท damage กายภาพอะไรเงี้ยก็จะเรียกว่า damage hybrid นะครับทำไมบางทีไม่ทำคลิปนานจังครับทิ้งช่วงนานไปนิดอะครับ คือที่พี่ไม่ทำคลิปนานก็เพราะว่าพี่ต้องแบบช่วยงานที่บ้านอะไรเงี้ยทำไร่ทำสวนอะไรเงี้ยครับก็เคยแบบ เมื่อพี่ว่างพี่ก็จะมาทำคลิปแบบลงบ่อยๆอย่างช่วงนี้พี่ว่างพี่ก็จะทำคลิปลงบ่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงไหนแบบต้องช่วยงานที่บ้านพี่ก็จะไม่ค่อยได้ทำนะครับ พี่เติมเกม Mobile Legends ไปกี่บาทแล้วครับ ก็น่าจะประมาณ 30,000 up ครับเพราะว่าพี่ก็เล่นมานานแล้วใช่ไหมครับพี่ก็แบบเล่นมาเรื่อยๆก็เติมมาเรื่อยๆนะครับแล้วบาง skin มันก็แพงไงก็น่าจะประมาณนั้นครับ 30,000 up ครับ ส่วนมากเวลาพี่เล่นเกมพี่จะเล่นกับใครส่วนมากเวลาพี่เล่นเกมพี่ก็จะเล่นกับพวกเพื่อนอะไรเงี้ยครับหรือว่าเล่นกับแฟนอะไรเงี้ยนะครับจะไม่ค่อยเล่นกับคนอื่นเท่าไหร่นะครับก็จะมีแต่แบบเล่นกับเพื่อนเล่นกับแฟนแค่นี้แหละครับพี่อยากทำคอนเทนต์อื่นบ้างไหมครับจริงๆแล้วพี่อยากทำคอนเทนต์มากเลยครับแบบเกี่ยวกับเกมอื่นเกมนู้นเกมนี้อะไรเงี้ยนะครับไว้ในอนาคตพี่ทำแน่นอนครับสำหรับเกมอื่นนะครับแต่ตอนนี้ขอเป็น Mobile Legends ไปก่อนนะครับคนในโปรไฟล์เฟซพี่เป็นคนเดียวกับพี่ใช่ไหมใช่ครับผม <laughs> เป็นพี่ในร่างผู้หญิงนะครับก็เป็นตอนแต่งหญิงนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าแบบใครอันนั้นก็คือพี่เองนะครับเพื่อนๆ <laughs> พี่เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรครับพี่เกิดวันที่24 กุมภานะครับผม พี่โชว์หน้าพี่กับแฟนให้ดูหน่อยเดี๋ยวในอนาคตพี่ก็น่าจะมีคลิปที่แบบถ่ายด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบพี่ก็ยังไม่อยากเปิดหน้าพี่ตอนนี้นะครับให้แบบอยากทำแบบนี้ไปก่อนเรื่อยๆก่อนนะครับ ทำไมคอมพี่สวยจังครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> สวยเหรอครับเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปแบบห้องทำงานของพี่ให้ดูนะครับเผื่อแบบบางคนอยากเห็นนะครับว่าแบบมันเป็นยังไงนะครับพี่อยากจะทำคลิปกับช่องอื่นไหมครับ จริงๆพี่ก็อยากทำกับช่องอื่นอยู่นะครับแต่ว่าช่องพี่ยอด sub น้อยอะไรเงี้ยไงพี่ก็แบบไม่รู้จะไปทำกับช่องไหนอะจริงๆพี่อยากทำคลิปกับพี่วาว่าอยู่นะครับเพราะว่าพี่วาว่าค่อนข้างเกรียนนะครับแล้วพี่แบบพี่ติดตามพี่วาว่ามาตลอดไงตั้งแต่ก่อนพี่วาว่าเล่นเกม Mobile Legends อีกอะตั้งแต่เล่นเกม Mu Origin อะพี่ติดตามตั้งแต่นั้นเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ก็เล่น Mu Origin เหมือนกันนะครับถ้าแบบอยากทำคลิปกับช่องอื่นพี่ก็อยากทำกับช่องพี่วาว่านะครับ พี่เล่นเกมนี้ได้กี่ปีแล้วครับน่าจะ5ปีแล้วครับคือพี่เล่นเกมนี้ตั้งแต่เกมเปิดเลยครับเกมเปิดตัวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะคือพี่โหลดมาเล่นเลยนะครับเล่น Fanny ยังไงให้เก่งเหรอคะอยากรู้มากๆช่วยบอกหนูด้วยนะคะคืออยากเล่น Fanny ให้เก่งพี่บอกเลยว่าฝึกเยอะๆเลยครับ คือก่อนอื่นก่อนเราจะฝึกอ่ะเราต้องใช้มือถือที่แบบไม่กระตุกก่อนนะครับอย่างน้อยให้ frame rate อยู่ที่50ขึ้นไปนะครับถึงจะเล่นได้แบบได้คล่องนะครับแล้วแบบถ้าแบบเราอยากเล่นตัวไหนเก่งเราก็ต้องฝึกเยอะๆอยู่แล้วครับแล้วแบบ Fanny มันเป็นตัวที่เล่นยากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแบบเราพยายามฝึกทุกวันทุกวันเลยครับฝึกให้มันชินเลยนะครับเอาแบบฝึกจนลืมว่าฮีโร่ตัวอื่นเล่นยังไงไปเลยนะครับถ้าอยากแบบเล่น Fanny ให้เก่งๆมากๆนะครับ พี่ดูดกัญชาไหมครับ <laughs> คืออันเนี้ยพี่มาแฟนพี่มาอ่านเห็นเป็นนี้แฟนพี่ก็ถามอยู่แล้วพี่ดูดกัญชาไหมพี่ดูดกัญชาไหมคือแบบ <laughs> พี่ไม่ได้ดูดกัญชานะครับ ถ้าแบบเคยลองไหมเคยลองครับตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะครับสมัยอยู่กรุงเทพอะไรนู่นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เคยลองอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยุ่งครับปกติพี่ไม่ยุ่งกับพวกยาเสพติดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Q&A ที่เพื่อนๆถามนะครับถ้าแบบไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของใครก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็เลือกอ่านแบบอันไหนที่แบบเรายังไม่ได้ตอบออกไปนะครับเพื่อนๆ ก็มีประมาณนี้นะครับส่วนคลิปหน้าที่พี่จะทำนะพี่ว่าจะเข้าไปเล่นเซิร์ฟทดลองนะครับเล่นฮีโร่ mage ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับโอเคคลิป Q&A ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันที่กดติดตามแล้วก็ดูคลิปคอยแบบอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับขอบคุณมากจริงๆครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกัน